ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Alvisoat My Tarot and Lucky Candle นะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่พยากรณ์เช็คดวง 48 ชั่วโมง ความรักของคนโสดให้กับชาวราศีธาตุไฟนะคะได้แก่ชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์ชาวราศีธนูนะการอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวม general reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังให้เป็นการายชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของโอที่จะถูกปล่อยมาในทุกๆ week อยู่แล้วนะคะ ก็เข้ามารับชมที่ช่องเราได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยดีกว่านะคะ ขอดูไพ่พลังงาน tarot card หน่อยซิว่าคนโสดชาวราศีธาตุไฟเนี่ยในอดีตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างกับความรักความสัมพันธ์ของคุณท่านทั้งหลายนะคะ ขอดูของพลังงานความรักความสัมพันธ์ของทุกคนหน่อยซิว่าในอดีตมันเป็นยังไงบ้าง The Sun โอ้ มีความสุขดีนะ พลังงานขึ้นค่อนข้างชัดเจนว่าช่วงเวลานี้คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ติสต์แตกอะค่ะ คือไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยมุ่งหน้าหาเงินหาทองอย่างเดียวนะคะทำอะไรใช้ชีวิตแบบว่า relax ตามชีวิตของคุณนะ มีความสุขด้วยตัวเองอะไม่ต้องแบบมีคนมาเข้าไม่ต้องมีแบบ ใครสักคนเข้ามาในชีวิตก็ได้ค่ะ แต่ว่าคุณก็รู้สึกเหงาและอยากมีใครมาเติมเต็มในจุดที่คุณขาดไป แต่พลังงานความรักความสัมพันธ์เขาบอกว่าตัวคุณในอดีตนะเหมือนเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันห่วยๆเข้ามา รักมันห่วยเลยมุ่งที่จะอยู่คนเดียวอ่ะตอนนี้คุณก็เลยเลือกที่จะแบบว่าไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจอะไรกับคนรอบข้างที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาจีบคุณในช่วงเวลานี้ไงคะคุณเลยดูแบบนิ่งๆความรักคุณเลยดูแบบว่าอยู่ด้วยตัวเองได้แหละถามว่าแบบมีคนเข้ามาไหมก็อยากมีนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีใครอ่ะ High Priestess เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเจอแต่ความรักที่มันป่วยมา แล้ว The Sun ก็คือฉันเพิ่งแบบพัฒนาฉันเพิ่งรู้สึกว่า heal ตัวเองได้ก็เลยอยากจะอยู่แบบอยู่โสด relax ไปก่อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เลยแบบว่ายังไม่ใช่ type ที่คุณแบบอยากจะมาหลับลงมาเล่นในตอนนี้ในเรื่องของความรักนะคะAce of Pentacle เนี่ยพลังงาน ไพ่พลังงาน8เหรียญเนี่ยคือไพ่พลังงานที่คุณกำลังแบบว่ามุ่งหน้าทำอะไรบางอย่างที่เป็นชิ้นเป็นอันในรูปแบบของตัวคุณ อาจจะแบบมีโปรเจกต์ในเรื่องของการทำงาน หรือทำธุรกิจส่วนตัวอะไรบางอย่างก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณยุ่งๆมากเลยเฟสเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาเท่าไหร่ ขอดูหน่อยซิว่า สถานการณ์ความรักมันจะออกมาไปในทิศทางไหนจ้าใน 48 ชั่วโมงนี้ 48 ชั่วโมงนี้ ความรักความสัมพันธ์มันจะออกมาทิศทางไหนคะ The Star ค่ะความคาดหวัง Milky Way นะคะ พลังงานความรักขึ้นชัดเจนว่าช่วงเวลานี้ตัวคุณรักอิสระและติสต์แตกถามว่าใน 48 ชั่วโมงจะมีคนเข้ามาไหมก็มีเข้ามาแต่ตัวคุณยังไม่ค่อยจะเปิดใจรับใครเข้ามาในตอนนี้พลังงานว่าตัวคุณยังนิ่งๆเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ประมาณ 2-3 ปีที่เข้ามาหาคุณไม่มีอิทธิพลกับคุณหรือว่าเขาเข้ามารู้สึกว่าคุณไม่มีอิทธิพลกับเขาอะไรเงี้ยเขาวนเวียนเข้ามาแต่ตัวคุณยังเบื่อหน่ายความรักความสัมพันธ์ คือคุณนะมี choice เข้ามาเยอะแยะนะแต่ตัวคุณไม่เลือกใครในเรื่องของความรักในตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่าความรักของคุณมันยังแบบไม่ใช่อ่ะยังไม่พร้อมที่จะมีใครอ่ะก็คือเก็บเป็นรูปแบบของพี่น้องเพื่อนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้แบบจริงจังในรูปแบบของแฟนนะคะก็เลยแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า มันก็เลยดูแบบว่าเหนื่อยๆหน่อยๆแบบ toxic toxic down อยู่ช่วงเวลาเนี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้ชัดเจนกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ในเรื่องของความรักก็เลยดูแบบว่านิ่งๆเงียบๆไปอะไรก็เลยไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจมากพอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ขอดูหน่อยซิ ว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย บทสรุปแล้วเอาคำมันจะมาประมาณไหน บทสรุปเอาคำความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมาประมาณไหน 5ถ้วยคุณไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครค่ะ10ดาบคุณกลัวความรักมากเลยช่วงเวลานี้มีคนเข้ามาหาคุณแหละเป็นคนที่อายุน้อยกว่าค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับตัวคุณมากเลยคือเขาเข้ามาแบบพยายามแบบว่าคุยกับคุณเล่นกับคุณพยายามจะแบบว่าชัดเจนกับคุณ Wheel of Fortune เป็นชาวราศีกันชาวราศีกุมชาวราศีสิงห์และชาวราศีพฤษภก็ได้ที่มีประเด็นกับคุณในช่วงเวลานี้ The World อีกเหมือนกันมาในตำแหน่งเดียวกันเลยกัน กุม พฤษภแล้วราศีสิงห์นะครับไพ่พลังงานทั้ง The World แล้วมาทั้ง The Wheel of Fortune เนี่ยพลังงานขึ้นชัดเจนว่ามันจะมีติดต่อสื่อสารมันจะมีการพูดคุยมันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาเหมือนกันคุณอาจจะเป็นคนที่นำคนคนนี้เข้ามาคือเขาค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกไงดีล่ะเคารพคุณเหมือนเป็นศิษย์เหมือนเป็นอาจารย์หรือเป็นคนที่สอนอะไรบางอย่างให้เขาอะไรเงี้ยแล้วเขารู้สึกชอบคุณในเรื่องของความรักเขารู้สึกว่าเขารู้สึกว่าอยากจะคุยกับคุณในเรื่องของความรักครั้งนี้ให้มันมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะแล้วก็ดูแล้วเนี่ย Four of Pentacles เนี่ยเหมือนตัวคุณยังแบบลังเลใจที่จะเปิดใจยอมรับคนคนนี้เข้ามานะคะ แต่6เหรียญเนี่ยเหมือนบอกว่าตัวคุณก็ยังแบบพร้อมช่วยเหลือเขานะยังแบบว่ายังโอเคกับเขาอยู่แต่ไม่ได้พร้อมที่แบบว่าจะเปิดใจ commitment กับเขาเลยอะก็คือแบบให้เป็นแค่พี่น้องหรือเป็นแค่เพื่อนไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ตัวคุณยังแบบไม่พร้อมที่จะมีใครเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณมีปมปัญหาความรักที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดมาพอสมควรเลยขึ้น5ถ้วยแล้วก็10ดาบแบบตายทั้งเป็นในเรื่องของความรักเลยอะก็เลยเลือกที่จะแบบไม่พร้อมที่จะมีใครในตอนนี้ยังไม่คิดที่จะแบบว่าหาใครเข้ามาเติมเต็มชีวิตตอนนี้เพราะว่าอยากจะเคลียร์ใจอยากจะพักใจดีกว่านะคะเพราะว่า Queen of Swords กับไพ่ Ace of Swords เนี่ยมันเป็นไพ่พลังงานที่ ช่วงนั้นเนี่ยตัวคุณอยากจะอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆทบทวนอะไรบางอย่างมีนู่นมีนี่ให้ทำมากมาย Justice มากับไพ่ Ace of Wands แล้วก็ไพ่10ถ้วยไอ้10ไม้เท้านะคะขึ้นแบบนี้ดูแล้วมันจะมีอะไรบางอย่างที่ ไพ่มันค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ว่าคุณยังไม่พร้อมจะเปิดใจจริงๆแหละตอนช่วงเวลานี้คุณมีเรื่องยุ่งวุ่นวายให้ทำเลยขึ้น10ดาบตอนนี้เป็นหนึ่งไม้เท้าไอ้เด็กถือไม้เท้าคือยังไม่พร้อมถ้าอยากจะแบบพูดคุยก็พูดคุยได้ศึกษาดูใจกันได้นะคะ Justice ไพ่พลังงานชัดเจนว่าช่วงเวลานี้ตัวคุณมันยังแบบคิดเครียดยังไม่พร้อมที่จะมีใครอ่ะในเรื่องของความรักยังแบบว่ายังปล่อยๆปงๆอยู่อ่ะ ขอดูหน่อยซิว่าสถานการณ์มันจะไปยังไงในทิศทางไงต่อ แต่ว่ามองดูแล้วว่า คุณยังไม่เปิดใจยอมรับใครอะ48 ชั่วโมงนี้ก็ยังแบบว่ายังไม่ได้มีความรักอะไรเข้ามาเหมือนตัวคุณยังเบื่อหน่ายยังแบบมีนู่นมีนี่ทำอยู่บ่อยครั้งก็เลยยังเลือกที่แบบว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครดีกว่าในตอนนี้ อ้นขอดูหน่อยซิว่าไพ่พลังงาน Romance Angel Oracle Card เขาอยากจะให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง Romance Angel Oracle Card อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างเจ้าค่ะ ชินเดนมีเด็กเข้ามาจีบมีเด็กเข้ามาติดพัวพันอยู่บ่อยครั้งนะจ๊ะคนอายุน้อยกว่ามักจะแบบว่าดึงดูดคนอายุมากกว่าตัวคุณชอบดึงดูดคนอายุน้อยกว่าเข้ามาหาคุณอยู่บ่อยครั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้นะหรือคุณอาจจะต้องมีการแบบเคลียร์พลังงานความรักเก่าๆแล้วก็ทำตัว relax ให้เป็นเด็กก็ได้นะคะ Express Your Love นะคะพลังงานมันจะมี attendant หรือว่าคนใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของ romantic feeling ครั้งนี้คุณจะต้องมีการศึกษาดูใจกันมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปก่อนเมื่อตัวคุณไม่รีบร้อนในเรื่องของความรักคนเนี่ยแต่เด็กคนนี้เขาต้องการจะแบบไฟแรงอะเข้ามาหาคุณเพราะว่าแรงดึงดูด attention นะคะมีพลังงานแรงดึงดูดชัดเจนว่าอยากจะแบบคบหาดูใจกับคุณในระยะยาวเลยไม่อยากจะแบบอะไรรีตองเท่านั้นแหละอยากจะแบบก็คบก็คบเลยอ่ะคือไม่เอาแล้วไม่รอแล้วคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ สุดจริงๆเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนคนนี้สุดจริงๆคือทุ่มเทเต็มที่นะคะคนที่เข้ามาเนี่ยอายุน้อยกว่าคุณนะอ่ะขอดูไพ่พลังงาน ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถเช็คได้ที่ description ด้านล่างนะคะเข้าไปเช็คกันได้มีเว็บสำหรับเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันอยู่นะ คนราศีพฤษคนราศีสกอร์เปียนราศีพิจิก Cancer ราศีกรกฎ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ราศีเมษ Aries ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนะคะ พิจิกมังกร พฤษภกันเมษแล้วก็กรกฎนะไปเช็คกันได้นะคะที่ description ด้านล่างมีเว็บสำหรับเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่นะ มีวิธีสอนเช็คด้วยล่ะไปดูได้นะจ๊ะ วันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมการพยากรณ์ในวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า